ห้องฝึกและแก้ไขการพูดสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงออทิสติกนะคะ ออทิสติกจะเป็นอย่างไรนั้น เรามาฟังกันเลยค่ะ ออทิสติกจะเป็นปัญหาพัฒนาการรูปแบบหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะเฉพาะตัว แสดงให้เห็นชัดเจนว่าเด็กไม่สามารถพัฒนาด้านสังคมและการสื่อสารได้ เหมาะสมตามวัย มีลักษณะพฤติกรรมและความสนใจไม่เหมาะสม เป็นแบบแผนซ้ำๆ ไม่ยืดหยุ่น ในช่วงขวบปีแรกจะสังเกตได้ยาก เนื่องจากเด็กมีหน้าตาน่ารัก ไม่มีลักษณะภายนอกผิดสังเกต เด็กมักจะไม่สบตา เรียกชื่อก็ไม่สนใจหันมอง หน้าตาเฉยเมย ไม่ยิ้มตอบ หรือหัวเราะ ไม่ชอบให้อุ้ม ไม่แสดงท่าทีเรียกร้องความสนใจใดๆ ค่อนข้างเงียบ ไม่ส่งเสียง เลี้ยงง่าย เมื่อเราได้พบกับเด็กออทิสติกนั้น เราควรจะปฏิบัติต่อเขาอย่างไร เราจะควรปฏิบัติต่อเขาเหมือนกับเด็กอื่นทั่วไป ในฐานะความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกัน เพียงแต่เพิ่มเติมความห่วงใยและความเข้าใจ ให้คำแนะนำและชี้แนะเป็นพิเศษ ตามสภาพปัญหาและความต้องการของเด็กนั่นเองค่ะ สาเหตุของความบกพร่องในออทิสติกมาจากไหน ปัจจุบันยังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงของเด็กออทิสติกนะคะ ว่าเกิดจากอะไร และผลการศึกษาค้นคว้าทางการแพทย์ให้ความเห็นตรงกันว่าเกิดจากการทำงานที่ผิดปกติของสมอง และระบบประสาทในบางตำแหน่ง เกิดจากความผิดปกติทางพันธุกรรมด้วยนะคะ เด็กออทิสติกมีความผิดปกติในการทำงานของสมองส่วนหน้า ซึ่งทำหน้าที่จัดการระบบและขั้นตอนก่อนการคิด ตัดสินใจ และสมองส่วน ซีรีเบรัม ซึ่งทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวและการทรงตัว ในเรื่องของการปรับพฤติกรรมเพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้ให้กับเด็กออทิสติก ควรทำอย่างไร เรามาดูกันค่ะ การปรับพฤติกรรมคือการฝึกฝนให้เด็กสามารถคงพฤติกรรมที่เหมาะสมไว้ หยุดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และสร้างพฤติกรรมที่ต้องการขึ้นมาใหม่ โดยใช้เทคนิคที่หลากหลาย ทั้งการให้แรงเสริมทางบวก แรงเสริมทางลบ และการลงโทษ ซึ่งพบว่าการปรับพฤติกรรมด้วยวิธีการที่เหมาะสมอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่อง จะช่วยให้เด็กออทิสติกดีขึ้นได้มาก ส่วนการกระตุ้นพัฒนาการเป็นการรักษาที่มีความสำคัญที่สุดในเด็กออทิสติก การกระตุ้นพัฒนาการมีหลายวิธีได้แก่ การกระตุ้นผ่านระบบประสาทรับรู้ความรู้สึก กิจกรรมบำบัด และการฝึกพูด การรักษานี้ต้องทำโดยผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขาอย่างต่อเนื่อง โดยจะมีการใช้ยาด้วยนะคะ ซึ่งการใช้ยาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโรคออทิสติก เป็นโรคทางพัฒนาการของสมอง ดังนั้นยาจึงจำเป็นที่จะช่วยในการควบคุมสารเคมีในสมองให้มีความสมดุลเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาแทรกซ้อน สิบ แนวทางดูแลช่วยเหลือเด็กออทิสติก หนึ่ง ส่งเสริมพลังครอบครัว สอง ส่งเสริมความสามารถเด็ก สาม ส่งเสริมพัฒนาการ สี่ พฤติกรรมบำบัด ห้า การฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ เช่น การแก้ไขการพูด กิจกรรมบำบัด หรือกายภาพบำบัดนั่นเองค่ะ หก การฟื้นฟูสมรรถภาพทางการศึกษา ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการเพิ่มทักษะพื้นฐานด้านสังคม การสื่อสาร และทักษะทางความคิด ซึ่งทำให้เกิดผลดีในระยะยาว โดยเนื้อหาหลักสูตรจะเน้นการเตรียมความพร้อม เพื่อให้เด็กสามารถใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆได้ ยังรวมไปถึงการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล หรือเรียกว่า ไอ อี พี ซึ่งจำเป็นมากนะคะ ที่จะต้องออกแบบให้เหมาะสมกับความสามารถและความบกพร่อง ความสนใจของเด็กแต่ละคนค่ะ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ที่ง่าย ไม่สับสน เด็กสามารถนำทักษะที่ได้จากชั้นเรียนไปใช้นอกห้องเรียนได้เลย เจ็ด การฟื้นฟูสมรรถภาพทางสังคม จะเป็นการฟื้นฟูสมรรถภาพทางสังคม ซึ่งประกอบด้วยการฝึกฝนทักษะในชีวิตประจำวัน และการฝึกฝนทักษะทางสังคม เพื่อให้บุคคลออทิสติก สามารถดำรงชีวิตในสังคมได้ตามปกติ แปด การฟื้นฟูสมรรถภาพทางอาชีพ ซึ่งบุคคลออทิสติกนั้นจะสามารถประกอบอาชีพได้ตามปกติ ตามความถนัดของแต่ละคน ถ้ามีการเตรียมความพร้อมอย่างเหมาะสม และสังคมมีความเข้าใจ เปิดโอกาสให้เขาได้ทำงานค่ะ เก้า การรักษาด้วยยา นำมาใช้เพื่อบรรเทาอาการบางอย่างที่เกิดร่วมด้วย เด็กไม่จำเป็นต้องรักษาด้วยยาทุกคน และเมื่อทานยาแล้วก็ไม่จำเป็นต้องทานต่อเนื่องไปตลอดชีวิตเช่นกัน สิบ การบำบัดทางเลือก สิ่งสำคัญที่ควรทำความเข้าใจคือ การบำบัดทางเลือกใช้เสริมแนวทางหลักให้มีประสิทธิผลเพิ่มขึ้น ไม่ใช้หรือไม่ใช่การนำมาใช้โดดๆเพียงอย่างเดียวแล้วได้ผลค่ะ คือการสื่อความหมายทดแทน ศิลปกรรมบำบัด ดนตรีบำบัด เครื่อง เอช อี จี การฝังเข็ม การบำบัดด้วยสัตว์ และการบำบัดด้วยหุ่นยนต์ ขอขอบพระคุณที่มาจากศูนย์วิชาการออทิสติกแฮปปี้โฮม โรงพยาบาลวิภาวดี สถาบันราชานุกูล ขอบพระคุณค่ะ